สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปที่ผมอยากจะเล่าถึง ความเป็นมานะครับของ Channel A Aruntiwa แล้วก็ ความรู้สึกส่วนตัวของผมด้วยที่ได้ทำคลิปรีวิวกันพลามา จนถึงทุกวันนี้ ก็ใกล้จะครบ 100 ตัวแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมมีคำถามนะครับที่อยากจะถามทุกคนที่ติดตามชม Channel A Aruntiwa คือดูคลิปกันพลาของผมเป็นประจำอยู่แล้ว หรือ ท่านใดก็ตามที่หลงหรือว่าเจอคลิปของผมในหน้าแนะนำของ YouTube แล้วก็คลิกเข้ามาชมคลิปรีวิวกันพลาผมอ่ะมันประมาณ 90 ตัวแล้ว 90 คลิปแล้วนะครับ อีกไม่กี่ตัวก็จะครบ 100 ตัวแล้วนะครับ ซึ่ง เอาจริงในความรู้สึกผมก็ไม่คิดว่าผมจะรีวิวกันพลามาได้ไกลขนาดนี้นะครับ มันอาจจะไม่ใช่ จำนวนที่มากมายอะไร แต่สำหรับผมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ กับการทำคลิปวิดีโอรีวิวกันพลาตลอดหลายปีที่ผ่านมา คราวนี้พอมันจะเป็นคลิปที่ 100 เนี่ยหรือว่ากันพลาตัวที่ 100 เนี่ยมันจึงเป็นอะไรที่พิเศษมาก ผมจึงอยากถามท่านผู้ชมทุกคนตรงนี้นะครับว่า ในคลิปรีวิวกันพลาที่ 100 เนี่ย คุณอยากให้ผมรีวิวกันพลาตัวไหนนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยที่ชมคลิปนี้ คอมเมนต์บอกชื่อกันพลาที่คุณอยากเห็นผมรีวิวมาคนละ 1 ตัว คนละ 1 ตัวเท่านั้นนะครับ เกรดอะไรก็ได้นะครับ ตัวไหนก็ได้ แต่ผมวงเล็บนิดนึง ขอวงเล็บหน่อย เพราะว่ามันจำเป็นมาก คือขอให้มันเป็นตัวที่มีขายในประเทศไทย แล้วหาซื้อได้ในตอนนี้ เพราะว่าถ้าถึงเวลาแล้วเนี่ยมันไม่มีขายในไทยแล้วหาซื้อไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าจะโหวตมาทำไม ดังนั้นอยากให้ทุกคนเลือกกันพลามาคนละ1ตัวนะครับ เอาที่มันมีขายในไทยตอนนี้แล้วก็สามารถหาซื้อได้จริงๆ และเป็นกันพลาที่คุณอยากให้ผมรีวิว เป็นตัวที่ 100นะครับ บอกมาเลยคนละ1ตัวนะครับ คอมเมนต์ได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณล่วงหน้าขอบคุณทุกคนมากที่แสดงความคิดเห็นแล้วก็บอกชื่อกันพลาตัวโปรดหรือ ตัวไหนก็ได้ที่คุณอยากให้ผมรีวิว ไม่ว่าจะมีคนรีวิวไปแล้วมากมายแค่ไหน หรือยังไม่เคย มีคนรีวิวตัวไหนก็ได้นะครับ ในปีนี้มันเป็นปีที่ ผมเริ่มมันเหมือนมีไฟ จะเรียกว่ามีไฟก็ได้ กลับมาทำรีวิวกันพลาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นผมก็ตั้งเป้าหมายกับตัวเองไว้นะครับว่า ก่อนที่มันจะ ถึง คลิปที่ 100 เนี่ย ผมอยากให้ยอด Subscriber ของผมเนี่ย แตะที่ 60,000 Subscriber นะครับ ตอนนี้มันประมาณ 63,000 เอ้ยไม่ใช่ ตอนนี้ประมาณ 53,000 ก็ขาดอีกประมาณ 7,000 ก็เป็นตัวเลขที่เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ผมคิดว่าผมมีเวลาอยู่ประมาณ 2 หรือ 3 เดือนประมาณนี้ก่อนที่มันจะไป ถึงคิวรีวิวกันพลาตัวที่ 100 ผมคิดว่าผมจะพยายามทำเต็มที่แล้วผมก็อยากได้ แรงสนับสนุนนะครับจากท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับว่าช่วยแชร์คลิปรีวิวกันพลาของผมไปเยอะๆหน่อยนะครับผมอยากให้ ท่านช่วยในเรื่องนี้จริงๆคืออยากให้มีคนเห็นคลิปเห็นช่องเห็นความตั้งใจที่ผมทำในการทำคลิปรีวิวกันพลานะครับแล้วก็ ช่วยกัน subscribe ชวนเพื่อนมา subscribe channel ของผมเยอะๆนะครับคือผมคิดว่า ก่อนที่จะไปถึงรีวิวกันพลาตัวที่100เนี่ยและยอด subscriber ถึง 60,000 เนี่ยถ้าแตะ 60,000 เมื่อไหร่ผม รีวิวเลยนะครับตัวที่ คุณเรียกร้องมามากที่สุดนะครับอันนี้ก็คือเหมือนเป็นโจทย์แล้วก็เป็นเงื่อนไขที่ผมตั้งไว้กับตัวเองแล้วก็อยากจะขอ แรงสนับสนุนนะครับจากทุกท่านด้วยนะครับที่ชมคลิปรีวิวกันพลาผมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็ฝากในเรื่องนี้ด้วย ความรู้สึกในการทำช่อง Aruntiwa นะครับตอนนี้ผมก็จริงๆก็จำไม่ได้แล้วว่าทำมากี่ปีมันน่าจะแบบ7ปีเนาะ7ปี 6-7 ปีแล้วล่ะนะครับ บอกตามตรงว่าทุกวันนี้มันมาไกลกว่าที่ผมคาดเอาไว้เยอะนะครับมีคน subscribe 50,000 กว่าคนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ทุกคนก็เข้ามาดูคลิปมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น จริงๆจริงๆยอดวิวเนี่ยยังไม่สำคัญเท่ากับคอมเมนต์ที่ทุกคนคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะผมอ่านเกือบหมดใช้คำว่าอ่านเกือบหมดนะครับแล้วผมก็ มีความสุขทุกครั้งที่มีคนที่เล่นกันพลา ชอบกันพลาเหมือนกันเนี่ยเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเวลาดูคลิปรีวิวของผมนะครับในตอนที่ผมทำคลิปตอนแรกเนี่ยทำช่อง YouTube เนี่ย ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากไม่ได้คิดแบบว่าโหช่องเราต้อง โด่งดังต้องอะไรขนาดนั้นก็ไม่ได้คิดขนาดนั้นคือ ทำเพราะเราอยากแบ่งปัน ข้อมูลอยากแบ่งปันประสบการณ์ในการ เล่นไอ้พลาสติกโมเดลเนี่ยตอนที่ผม ทำคลิปรีวิวกันพลาตัวแรกเนี่ยไอ้ตัว ทอกีสอะโมจีนด้วย ผมเองก็ไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องกันพลาอะไรมากมายนะครับ ดังนั้น มาถึงตอนนี้จริงๆผมก็ไม่ได้มีความรู้ <laughs> ความเข้าใจเรื่องกันพลาอะไรมากมายหรอกจริงๆมีหลายคนที่เก่งกว่าผมเยอะท่านผู้ชมหลายคนเนี่ยคอมเมนต์มาแนะนำผมอย่างงู้นอย่างนี้คือมีคนที่เข้าใจเรื่องกันพลาเข้าใจเรื่องกันดั้มมีข้อมูลเรื่องกันพลากันดั้มเนี่ยเยอะกว่าผมเยอะเพียงแต่ว่า หน้าที่ของผม ก็คือ ถ่ายทอดประสบการณ์ ถ่ายทอดข้อมูลที่ผม ได้รับจากการต่อกันพลา1ตัว ออกมาเป็นวิดีโอให้ทุกคนได้ชมกันเท่านั้นนะครับ แล้วก็คิดว่าคลิปของผมเนี่ยมันจะมีประโยชน์นะครับในการที่จะใช้เป็นข้อมูล ในการตัดสินใจที่จะเลือกซื้อหรือสะสมกันพลาของหลายๆท่านเท่านั้นเองถ้า มันมีข้อมูลแล้วมันเป็นประโยชน์กับท่านผมก็แฮปปี้แล้วแค่นั้นนะครับแต่เอาเถอะมันก็มีหลายคลิปที่ผมแบบตอบผิดเยอะแยะคือจริงๆมันก็มีหลายคลิปนะครับซึ่ง มันก็ human error นะคือความผิดพลาดมันก็เกิดขึ้นได้แล้วผมก็ยอมรับทุกคลิปว่าโอเคผมตอบผิดนะอะไรอย่างนี้ซึ่งแล้วผมจะดีใจมากๆเวลามีคนเข้า มาบอกเอ้ยพี่เอต่อตรงนั้นผิดนะตรงนี้มันต้องต่ออย่างนี้นะหรือทำตรงนี้ได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ happy มันถือว่าโอเคเรากำลังสร้าง community ของคนที่ชอบกันพลาเหมือนกันโดยที่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอคือคนที่เข้ามาตอบคอมเมนต์กับผมส่วนใหญ่จะเป็นคนสุภาพ น่ารักส่วนใหญ่ที่ดูช่องผมนะเป็นคนที่สุภาพเลยน่ารักซึ่งผมยินดีมากคือผมอยากให้ community ของกันพลามันมีแต่คนใจดีอ่ะมีแต่คนที่ เราพูดคุยกันด้วยความรู้สึกที่สุภาพอ่อนโยนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแบบถนอมน้ำใจอ่ะ มันไม่ใช่แบบว่าต้องมาแบบ ดุดาจิกกัดเหน็บแนมเวลาใครคนนึงทำผิดหรือใครคนนึงทำไม่ถูกใจเวลาใครคนนึง อ่านชื่อผิด เรียกชื่อผิดอะไรอย่างเงี้ย นะครับคือผมยินดีแล้วก็ happy มากที่ส่วนใหญ่แล้วคนที่ติดตาม channel ของ A Aruntiwa หรือ channel ที่ผมทำอยู่เนี่ยทุกคนล้วนแต่เป็นคนสุภาพซึ่งมันดีแล้ว ผมอยากให้กำลังใจทุกคนที่ คิดที่จะทำช่องรีวิวกันพลาหรือช่องรีวิวของเล่นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณชอบนะครับ ผมจะบอกว่า เวลามีคนเข้ามาถามผมว่าต้องใช้กล้องอะไรต้องเริ่มต้นทำยังไงเนี่ยผมก็มักจะบอกไปเสมอว่าคุณเริ่มต้นง่ายๆก่อนนะครับอุปกรณ์ไม่ต้องมันไม่สำคัญหรอกมันไม่สำคัญเท่าความรู้สึกที่เราอยากจะถ่ายทอดออกไปมือถือ เครื่องเดียวเดี๋ยวนี้มือถือก็ถ่ายภาพชัดแล้ว ก็ใช้ได้แล้วนะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวถ้าคุณทำดีอ่ะหมายถึงว่าถ้าคุณสื่อสารตัวตนสื่อสารข้อมูลที่คุณ อยากจะบอกกับคนอื่นออกไปได้ดีมีข้อมูลที่มัน กระชับเข้าใจง่าย เดี๋ยวก็จะเริ่มมีคนเข้ามาติดตามคุณเรื่อยๆเองนะครับ channel ของผมไม่มีสปอนเซอร์แบบจริงๆจังๆไม่มี แม่งก็ไม่มีใครมาเป็นสปอนเซอร์เนาะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะ รีวิวตามใจตัวเองซะเยอะนะครับซึ่งโอเค ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะเรื่องสปอนเซอร์อันนี้บอกไว้ก่อนไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยการไม่มีสปอนเซอร์มันมีข้อดีอยู่อย่างคือผมสามารถรีวิวกันพลายังไงก็ได้ คือถ้าแม่งไม่ดีอ่ะผมก็บอกไปเลยว่าไม่ดี ตรงนี้ผมไม่ชอบผมก็บอกไปเลยว่าไม่ชอบ นะครับแล้วผมก็ไม่มานั่งอวยอะไรมากมายแบบโหมันดีอย่างงู้นอย่างนี้ทุกคนต้องซื้อไม่ คือถ้าผมรู้สึกแต่วงเล็บไว้ก่อนนะว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะความคิดเห็นส่วนตัวคหสตคือ คือดีก็ดีดีก็ชมใช่ไหมตัวที่ผมให้เต็ม10ก็มีเยอะแยะแต่ตัวที่มันไม่ดีผมก็บอกไปว่ามันไม่ดี แต่หลายคนต้องเข้าใจก่อนว่า ไอ้สิ่งที่ผมบอกว่าไม่ดีเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผม คุณอาจจะชอบตรงนั้นก็ได้หรือคุณอาจจะดีก็ได้คุณต่อแล้วคุณไม่เจอจุดที่มันมีปัญหาก็ happy ไปก็โอเคแต่ผมต่อแล้วผมเจอ ผมก็บอกไปตรงๆแค่นั้นดังนั้นคนที่ดูคลิปรีวิวกันพลาผมต้องเข้าใจในจุดนี้ก่อนว่าการรีวิวกันพลาในช่อง A Aruntiwa เนี่ยมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็ประสบการณ์ตรงๆของผมล้วนๆนะครับผมไม่มีสปอนเซอร์โอเคอาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะครับที่ส่งกันพลามาให้ผมรีวิวแต่ส่วนใหญ่เนี่ยกันพลาผมเนี่ย ผมซื้อเองหมดผมออกเงินซื้อเองหมดดังนั้นผมก็จะพยายามถ่ายทอดความรู้สึกของตัวเองในฐานะ ลูกค้าของผู้ผลิตกันพลาเนี่ยบันไดเนี่ยสื่อสารความรู้สึกของเราออกไปตรงๆสื่อสารความรู้สึกที่มีต่อผลิตภัณฑ์คือกันพลาตัวเนี้ยออกไปตรงๆว่าชอบไม่ชอบดีไม่ดีตรงจุดไหนบ้างนะครับแค่หวังว่าทุกคนที่ได้ดูคลิปผมเนี่ยก็ เก็บข้อมูลไปแล้วก็ไปวิเคราะห์ไปคิดต่อแหละแล้วก็อาจจะดูจากนู่นนี่นั่นบ้างเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วค่อยตัดสินใจว่าตัวเนี้ยมันโอเคเปล่าจะควักเงินซื้อดีไหมหรือซื้อมาแล้วเนี่ยเราจะชอบมันมากขึ้นเราไปดูซิจุดตรงนี้มันอย่างที่เขาพูดหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับรวมๆก็จะประมาณนั้น ในปีนี้ 2022 ก็หวังว่าผมอยากจะทำคลิปรีวิวกันพลาให้เพิ่มมากขึ้นนะครับหลังจากที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็หายไปนานๆอ่ะ 5-6 เดือนไปเลยแล้วก็มีน้องๆแล้วก็หลายๆคนนะครับมักจะถามผมมาเสมอว่ายังรีวิวกันพลาอยู่หรือเปล่าจริงๆก็ข้ออ้างเยอะแหละขี้เกียจอ้างแล้วเอาเป็นว่าผมขี้เกียจเอง <laughs> แต่คราวนี้จะพยายามมากขึ้นพยายาม ทำอะไรบางอย่างนะครับเพื่อให้ community กันพลารีวิวกันพลาเนี่ยมันคึกคักมากขึ้นนะครับก็บอกไว้ตรงนี้แล้วกันว่าปีนี้เดี๋ยวจะพยายามรีวิวกันพลาให้สม่ำเสมอมากขึ้นนะครับแล้วก็ ยังไงก็ตามผมก็ยังอยากได้แรงสนับสนุนนะครับจากทุกคนที่ชมคลิปของผมไม่ว่าจะกดไลค์กดคอมเมนต์ กดแชร์นะครับ Subscribe นะครับทุกการกดเหล่านี้มันเป็นกำลังใจให้ผม ได้ดีมากนะครับมันทำให้ผมรู้สึกว่าโอเคคลิปเรามันยังมีคนดูอยู่นะอย่างน้อยมันก็ทำให้ผมอยากจะพยายามมีไฟในการทำคลิปรีวิวกันพลาให้มัน มีอะไรที่มันดีขึ้นน่ะโอเคก็พูดมาซะยาว13กว่านาทีแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็กลับไปที่คำถามเดิมนะครับคุณอยากให้ผมรีวิวกันพลาตัวไหนเป็นตัวที่100นะครับคอมเมนต์ชื่อกันพลาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ผมจะนับถึงประมาณปลายเดือนกุมภาแล้วกันนะครับปลายเดือนกุมภา28กุมภานะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมานั่งนับว่าเอ๊ะกันพลาตัวไหนจัดอันดับมาเลย10อันดับที่มีคน สนใจอยากชมรีวิวมากที่สุดนะครับก็มาจัดอันดับให้ทุกคนได้ทราบกันแล้วถ้ายอด subscribe ก่อนถึง100มันถึง 60,000 subscribe จริงๆเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ ชมกันครับตัวที่ถูกขอมามากที่สุดนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วดูจนจบนะครับคุณยอดมากคุณคือ FC คุณคือ คนที่ เป็นแฟน Channel A Aruntiwa ตัวจริงนะครับ ขอให้มีความสุขขอให้ สุขภาพดีทั้งกายและใจไม่มีโควิดตัวไหนที่จะมาทำลายร่างกายของคุณได้นะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วบอกด้วยว่าคุณอยากให้ผมรีวิวกันพลาตัวไหนเป็นตัวที่100คอมเมนต์ได้เลยสวัสดีครับบ๊ายบาย คอมเมนต์ด้วย